กลับสู่ Grow Garden อีกครั้งหนึ่งนะครับแน่นอนครับมีอัปเดตใหม่นะครับวันนี้เราจะมากันแบบเร็วๆแล้วกันนะครับก็คือมีอัปเดตจากพี่หนูนี้นะครับ Connoisseur นะครับ Food Review ซึ่ง เอ็น พี ซี ตัวนี้เนี่ยก็จะคล้ายๆกับพี่หมูตัวนี้นะครับแต่ว่าสิ่งที่เขาให้เราเนี่ยเดี๋ยวดู reward แล้วกันนะครับมันก็จะมีประมาณนี้นะครับซึ่งของสำคัญนะครับก็มีเหมือนกันนะครับอย่างแรกที่ผมคิดว่าสำคัญเลยก็น่าจะเป็นสาม สามอย่างนี้นะครับนี่กล่องนะครับแล้วก็แพ็คนะครับแล้วก็ไข่ที่พวกเราเนี่ยจะสามารถเอาไปสุ่มกันได้นะครับหรือว่าใครอยากได้อะไรใน Kitchen Crate นะครับก็สามารถมาเปิดหาได้นะครับแต่ผมเนี่ยไม่ค่อยชอบอะไรตกแต่งอยู่แล้วนะครับต่อไปก็จะเป็นสัตว์เลี้ยงอีกสองตัวนะครับตัวแรกก็เป็น Sunny Side Chicken ลดระยะเวลาไข่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วก็กอริลลาเดี๋ยวพาไปดูกอริลลาก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกว่ากอริลลาเนี่ยตราบใดที่เรามี cooking pot หรือว่ามีหม้ออยู่ในสวนนะครับมันจะมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่เวลาเราทำอาหารเนี่ยเราจะได้อาหารนั้นออกมาแบบคูณสองเลยนะครับเอาละผมก็เลี้ยงเอาไว้ก่อนนะครับตอนนี้ก็อายุ สิบเอ็ด ขวบเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับโอกาสก็ประมาณ ห้าจุดสองสามเปอร์เซ็นต์ วนกลับไปดูที่พี่หมูนิดนึงแล้วกันนะครับเดี๋ยวเราวนเข้าไปดูนะมันก็จะเป็นประมาณนี้นะครับคือของเนี่ยเป็นเหมือนเดิมทุกอย่างเลยนะครับไม่มีอะไรเปลี่ยนแปลงสิ่งที่เปลี่ยนแปลงไปอย่างเดียวนะครับก็คือบนหัวเขานะครับจะมีเกจที่ชื่อว่า Kitchen Storm Meter นะครับก็คือหลังจากที่เราเนี่ยเอาของที่เขาต้องการหรือว่าไม่ต้องการก็ได้นะครับอะไรก็ได้นะครับให้พี่หมูกินเนี่ยเดี๋ยวดูซิว่ามีอยู่หรือเปล่านะครับมันจะมีอยู่อันนึงนะครับนี่แบบนี้เห็นไหมเนี่ยเวลาเราให้ไปนะครับหลังจากให้ไปปุ๊บหลอดมันก็จะขึ้นนะครับพอขึ้นมันก็จะมีความสามารถใหม่ปรากฏขึ้นมานะครับมันก็จะสุ่มมากมายเลยบางอย่างเนี่ยก็จะเป็นสภาพอากาศใหม่นะครับอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็คือมันมีโอกาสที่จะสุ่มให้อาหารที่เราทำอยู่นี้นะครับลดระยะเวลาด้วยนะครับแต่ผมจะใส่ให้ดูแล้วกันนะครับเอาอะไรใส่ไปบ้างก็ได้นี่นะครับจากปกติแล้วเนี่ยถ้าสมมุติว่าระยะเวลามันอยู่ประมาณสิบเอ็ดนาทีแบบนี้นะครับสักพักหนึ่งครับถ้าสมมติว่าสถานะนั้นติดเนี่ยมันจะช่วยให้เวลาเนี่ยเดินเร็วขึ้นนะครับนี่ก็จะเป็นความสามารถใหม่ของพี่หมูนั่นเองนะครับอันนี้ช่างมันก่อนนะครับวันนี้ครับในคลิปนี้ผมจะพยายามพาเพื่อนๆเนี่ยเข้าใจเกี่ยวกับระบบนี้ให้มากที่สุดนะครับก็คือเอาง่ายๆก็คือผมจะสอนเพื่อนๆเนี่ยฟาร์มเอากล่องนี้นั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูก่อนนะว่าในกล่องนี้มีอะไรบ้างนะครับแน่นอนครับมีพืชนะครับมีสัตว์ที่เป็น bacon pig นะครับแล้วก็มีพืชแล้วก็มีหมาอีกแล้วนะครับหมาไส้กรอกนะครับแล้วก็ king cabbage รวมถึง lobster thermidor ด้วยนะครับประมาณ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ สองอันเลยครับเอาง่ายๆก็คือเรามีโอกาสถึง สองเปอร์เซ็นต์ ด้วยกันนะครับสำหรับกล่องนี้แต่มันสำคัญไหมเนี่ยเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะครับเอาเป็นว่าผมมีกล่องอยู่ประมาณตอนนี้ผมมีกล่องอยู่นิดหน่อยนะครับเอาเป็นว่าตอนนี้เนี่ยผมมีอยู่สองกล่องนะครับเดี๋ยวผมจะพยายามพาเพื่อนๆไปฟาร์มแล้วกันนะครับว่าเฮ้ยจริงๆแล้วเนี่ยในหนึ่งชั่วโมงนะครับถ้าเพื่อนๆมีเวลาเล่นแค่หนึ่งชั่วโมงเนี่ยเพื่อนๆจะฟาร์มกล่องนี้ได้ทั้งหมดกี่กล่องกันแน่นะครับเดี๋ยวผมพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันในคลิปนี้ DDEEDSHOP ขายสัตว์เลี้ยงราคาถูกผล candy เมล็ดต่างๆรับ gift game pass เติม Robux แท้เข้าลิงก์ใต้คลิปได้เลย ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะขออนุญาต skip cooking pot อันนี้ไปก่อนละกันนะครับ ส มสิบเก้า Robux เรียบร้อยครับหยิบออกมาได้สลัดมาอันนึงเอาละครับแล้วนี่ก็คืออาหารจานแรกนะครับที่ติดสถานะ mutation อ่ะเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับในตรงนี้เนี่ยมันมีเกรด mutation มาแล้วนะครับหมายความว่าถ้าเพื่อนๆเอาผลไม้หรือว่าพืชอะไรก็แล้วแต่นะครับที่ติดสถานะต่างๆเนี่ยหรือว่าติด mutation นะครับมาใส่ในนี้เกรดมันก็จะขึ้นเรื่อยๆนะครับถ้าสมมุติว่าติดสถานะเยอะนะครับมันก็จะขึ้นเต็มร้อยนะครับหมายความว่าเพื่อนๆก็จะได้อาหารที่ติด mutation แล้วก็เอามาให้พี่หนูได้นะครับคราวนี้ครับเรามาดูกันดีกว่าว่าพี่หนูเนี่ยจะรับอาหารแบบไหนบ้างนะครับจริงๆแล้วเขาบอกเลยอย่างชัดเจนนะครับว่าขอแค่อาหารของเราเนี่ยติดสถานะนะครับไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ได้นะครับวิธีดูก็คือนี่ครับด้านบนนะครับด้านหน้าสุดของอาหารนะครับเราดูในหมวดหมู่นี้ก็ได้นะครับติดตรงนี้ปุ๊บอ่ะเดี๋ยวผมปิดให้กดตรงนี้ปุ๊บนะครับมันก็จะมีแบบนี้เห็นไหมนี่คือสถานะต่างๆนะครับนี่สถานะ boil นะครับถ้าสมมติติดสถานะเดียวเนี่ยก็คือได้แล้วนะครับสถานะ corrupt นะครับแบบนี้ก็คือได้ให้พี่หนูได้หมดเลยนะครับซึ่งหลังจากที่เราให้เขาไปแล้วนะครับพี่หนูเนี่ยก็จะมีของรางวัลมาให้เราสามอย่างนะครับจะสุ่มจากตรงนี้ย้ำนะครับว่าสุ่มจะสุ่มจากตรงนี้นะครับอาจจะเป็น pet shard aromatic นะครับ kitchen crate แล้วก็ gourmet seed pack ก็ได้นะครับเพื่อนๆก็เลือกเอาว่าสามอย่างเนี้ยอยากได้อะไรกันแน่นะครับอ่ะถ้างั้นเดี๋ยวผมนะครับจะลองเอาตัวนี้แล้วกันนะครับบอยนี้นะครับบอยเดนช์เวทวินสตั๊กเนี่ยใส่เข้าไปเลยนะครับอ่ะใส่เข้าไปดูปุ๊บหลังจากที่เขากินแล้วนะครับปุ๊บเราจะได้ item สามอย่างนี้มานะครับนะประมาณนี้นะครับอ่ะผมก็จะเอาตัวนี้แล้วกันนะครับเป็นกล่องใหม่เนาะอ่ะเลือกไปเลยปุ๊บเรียบร้อยครับผมได้มาแล้วหนึ่งกล่องนะครับซึ่งเดี๋ยววันนี้เราจะมาสะสมกล่องกันเรื่อยๆแต่ความแตกต่างระหว่างหนูกับหมูนะครับก็คือเจ้าหนูเนี่ยถ้าลองดูในตรง reward ดีๆนะครับจะเห็นว่ามันไม่มี tier ไม่เหมือนกับของหมูนะครับที่มันมี tier อยู่ตลอดเลยเดี๋ยวผมให้ดูแล้วกันนะครับนี่คือ tier ของมันนะครับมันก็จะเป็น tier นี้นะนี่ก็คือ rare นะครับแล้วก็ขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับจนตรงนี้เป็น prismatic ซึ่งเราก็จะต้องทำอาหารให้มันเป็น prismatic นะครับเราถึงจะได้สุ่มของที่เป็น prismatic ขึ้นมาประมาณนี้นะครับแต่สำหรับหนูเนี่ยให้เพื่อนๆดูนะครับว่ามันไม่มี tier เลยแสดงว่าอะไรครับแสดงว่าอาหารอะไรก็ตามที่เราให้เขาไปนะครับไม่ว่าจะเป็นอาหารอะไรก็แล้วแต่ขอแค่ให้ติดสถานะนะครับมันจะมีโอกาสสุ่มของจากข้างในนี้หมดเลยเพราะฉะนั้นนะครับโจทย์สำหรับทำกิจกรรมตรงนี้ก็คือขอให้เราเนี่ยเอาอะไรมาก็ได้ที่มันติดสถานะนะครับแค่นั้นพอเอามาให้พี่หนูกินนะครับขอให้มันเป็นอาหารนะเพราะฉะนั้นนะครับก็ต้องวนกลับมาดูอีกว่าอาหารเนี่ยทำเร็วสุดเท่าไหร่นะครับให้มันมีโอกาสติดสถานะนะครับแน่นอนเพื่อนๆอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าเราใช้เวลาเร็วสุดเนี่ยอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับเพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะลองเอาอาหารอะไรก็ได้นะครับใส่เข้าไปให้เพื่อนๆดูแล้วกันว่ามันจะ ห้า นาทีหรือเปล่านะครับแต่ก่อนที่ผมจะเอาอาหารใส่ไปให้เพื่อนๆดูแล้วดูว่ามัน ห้า นาทีจริงไหมเนี่ยประเด็นหลักมันอยู่ที่ว่าเราจะหาผลไม้ที่ติดสถานะยังไงให้ได้นะครับห้านาทีห้าลูกเพราะว่าในหม้อเนี่ยมันต้องใช้ห้าลูกใช่ไหมดังนั้นนะครับในคลิปนี้ผมคิดว่าผมจะมาแนะนำสถานะอะไรดีๆให้เพื่อนๆนะครับได้ลองเอาไปเล่นกันดูนะครับแน่นอนครับใน patch ที่แล้วเนี่ยมันจะมีสัตว์เลี้ยงอยู่ตัวหนึ่งนะครับที่ชื่อว่าโคดามะนะครับเป็นสัตว์เลี้ยงที่ทำให้เราเนี่ยสามารถเก็บพืชที่อยู่ใน patch ที่แล้วนะครับทั้งหมดแล้วเราเนี่ยจะมีโอกาสที่จะได้สถานะ Tranquil มารวมถึงสถานะ Corrupt ด้วยนะครับเอาง่ายๆก็คือเราเนี่ย เน้นสร้างสถานะให้กับพืชของเราไม่ว่าจะเป็นสถานะไหนก็ตาม ดังนั้นครับเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆไปดูแล้วกันนะครับรังโคดามะของผมนะครับนี่คือรังโคดามะของผมปุ๊บซึ่งก่อนหน้านี้เนี่ยผมก็เอาโคดามะนะครับไปฟาร์มของใน patch ที่แล้ว แต่ว่าในคลิปนี้นะครับหรือว่าใน patch นี้โคดามะยังใช้งานได้อยู่นะครับแล้วก็พืชที่ผมปลูกอยู่ทั้งหมดนี้นะครับเป็นพืชไม่ใช่ทั้งหมดสิทางขวานี้นะครับเป็นพืชจาก patch ที่แล้วทั้งนั้นเลยนะครับดังนั้นครับทักษะของโคดามะเนี่ยเพื่อนๆน่าจะรู้กันอยู่แล้วนะครับว่าถ้าสมมุติว่าเราเก็บพืชที่อยู่ใน patch ที่แล้วนะครับหรือว่าพืชใน patch เซนเนี่ยมันจะมีโอกาส เจ็ดจุดสามสี่เปอร์เซ็นต์ นะครับที่จะทำให้พืชเหล่านั้นเนี่ยติดสถานะ Tranquil และถ้าสมมติว่าเรามีทั้งหมด แปด ตัวนะครับ เจ็ด แปด สี่สิบแปด แสดงว่าประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่เราเนี่ยจะได้สถานะ Tranquil ที่ติดอยู่กับผลไม้หรือว่าพืชที่เราเก็บมานะครับและนี่ก็คือ Zen Flare ที่ผมสะสมไว้ทั้งหมดนะครับจริงๆแล้วไม่ใช่แค่ Zen Flare อย่างเดียวนะครับยังมี Serenity ด้วยนะครับแต่ผมเข้า Serenity อ่ะผมมีประมาณ เจ็ด อันนะครับผมก็สามารถปลูกได้อ่ะเดี๋ยวผมปลูกต่อเลยแล้วกันนะครับเผื่อว่าเราจะฟาร์มกันเนาะไม่ใช่แค่นั้นนะครับนอกจาก Serenity แล้วเนี่ยก็ยังมี Lucky Bamboo นะครับที่เราเปิดได้จริงๆก็มีหลายอย่างนะครับเพื่อนๆก็ไปดูแล้วกันมีพวก Taro Flower อะไรอย่างนี้ด้วยนะครับลองไปหาดูแล้วกันแต่ผมคิดว่าเพื่อนๆเนี่ยน่าจะมีกันอยู่แล้วนะครับรวมถึงโคดามะเนี่ยน่าจะเป็นไอเทมหรือว่าสัตว์เลี้ยงอะไรที่หาได้ไม่ยากสักเท่าไหร่นะครับหรือถ้าไม่ใช่โคดามะนะครับเราจะเน้นไปที่ตัวอะไรก็ได้ที่สร้างสถานะให้กับพืชของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวผมจะ list ไว้ให้เพื่อนๆละกันนะครับอ่ะตัวแรกละกันเดี๋ยวผมไปไล่ดูให้เพื่อนๆนะตัวแรกที่ผมชอบเลยนะครับจะเป็นใครไปไม่ได้นอกจากกัปปะนะครับกัปปะเนี่ยเป็นตัวละครที่โหดมากๆนะครับโหดยังไงเพราะว่าต้องบอกแบบนี้ครับว่ากัปปะเนี่ยมีโอกาสที่จะทำให้พืชในพื้นที่ทั้งหมดในตรงนี้นะครับสามารถติดสถานะ wet ได้เลยและถ้าสมมุติว่าติด wet ไปแล้วนะครับถ้าสมมุติว่ามันไปทำปฏิกิริยาอะไรกับสถานะ wet อีกทีนึงเนี่ยมันจะกลายเป็นอีกสถานะหนึ่งนะครับซึ่งโหดมากๆนะครับแต่ว่าก็ต้องยอมรับตรงนี้นะครับว่ากัปปะเนี่ยมี cooldown ที่ค่อนข้างนานนะครับอาจจะไม่ใช่ทุกๆห้านาทีเพราะฉะนั้นนะครับอาจจะต้องใช้ตัวอื่นร่วมด้วยนะครับอ่ะแต่ติ๊กเอาไว้ก่อนแล้วกันว่ามีกัปปะอยู่ตัวหนึ่งต่อมานะครับก็จะเป็นตัวนี้ครับนกกระยางหรือว่านกกระสาหรือว่านกอะไรไม่รู้ผมจำไม่ได้แล้วนะครับชื่อของมันก็คือทานโจโซรุนะครับอ่ะเดี๋ยวผมใส่แทนโคดามะสักตัวหนึ่งแล้วกันนะครับอ่ะใส่ไปดูดูสถานะก่อนดูความสามารถเขาก่อนแล้วกันนะครับเขาบอกว่าทุกๆสิบนาทีนะครับเขาเนี่ยจะทำการทำสมาธินะครับยืนขาเดียวแล้วก็ทำให้พืชที่อยู่ใกล้ๆเขาสิบห้าจุดเนี่ยมีโอกาส ห้าเปอร์เซ็นต์ ที่จะติดสถานะ Tranquil นะครับแล้วก็ถ้าสมมติว่าเพื่อนๆมีไอเทมอย่างแพนเค้กนะครับเพื่อนๆก็สามารถเอามาดึงดูดสัตว์เลี้ยงของเรานะครับให้เดินมาบริเวณนี้ได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับถือว่าเป็นการ combo ที่ดีมากอ่ะผมสามารถแปะไว้ตรงนี้ได้เลยไหมนี่แปะแบบนี้เลยนะครับแล้วเดี๋ยวมันก็จะเดินมาใกล้ๆนะครับประมาณนี้ละกันนะครับอันนี้ก็คือเทคนิคที่ผมคิดว่าน่าจะเร็วสุดแล้วนะครับสำหรับเพื่อนๆที่มีสัตว์เลี้ยงจาก patch ที่แล้วนะครับผมคิดว่าโคดามะน่าจะหาได้ไม่ยากแต่จริงๆแล้วผมไม่ได้อยากให้เพื่อนๆมองหรือว่าโฟกัสไปที่โคดามะอย่างเดียวนะครับจริงๆแล้วเพื่อนๆสามารถหาสัตว์เลี้ยงหรือว่าอะไรก็ได้นะครับบางตัวเนี่ยผมก็ไม่มีในบาง patch เพื่อนๆก็สามารถเอามาแทนได้เลยนะครับขอเป็นสัตว์เลี้ยงที่สามารถสร้างสถานะ อะไรก็ได้ให้กับพืชของเราแค่นั้นเองนะครับ อย่างตอนนี้เนี่ยจริงๆแล้วมันก็ติดสถานะแทบจะทุกอันอยู่แล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองเอาไปดูแล้วกันนะครับ อ่ะ เก็บให้หมดเลยนะครับ นี่คือความสามารถนะครับของโคดามะนะครับ จะเห็นว่าหลังจากที่เราเก็บไปนะครับ มันก็จะเด้งตึ๊ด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 มาแบบนี้นะครับ บอกว่าโอเค ติดสถานะ tranquil นะ ติดสถานะ corrupt นะ อะไรประมาณนี้นะครับ หลังจากนั้นครับผมก็จะเดินไปที่หม้อนะครับ แล้วก็ลอง search คำว่า tranquil แล้วกันนะครับ ผลไม้ที่ติดสถานะ tranquil ทั้งหมดนะครับ ใส่เข้าไป มันใส่ได้ ห้า อันใช่ไหมครับ อ่ะ อันนี้ใส่เข้าไปอันแรกปุ๊บ ขึ้น mutation มา สามสิบหก เลยนะครับ ซึ่งเยอะมากๆนะครับ อ่ะ อีกสักอันหนึ่งแล้วกันนะครับ เอาเป็นอะไรดีล่ะ เอาเป็น tranquil อันนี้กับ windstruck นะครับ ใส่เข้าไปอีกครับปุ๊บ เป็น เจ็ดสิบเอ็ด แล้วนะครับ นี่ใส่ไปแค่ สอง อันนะครับ ต่อมานะครับ เราเอาสถานะอะไรอีกดีนะครับ เอาเป็น aromatic ละกันนะ น่าจะโหดนะครับ อ่ะ ใส่เข้าไปอีกครับ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ อันนี้ผมคิดว่ามันก็ค่อนข้างเยอะแล้วนะครับ เพราะฉะนั้นผมอาจจะเอาสถานะอะไรที่มันเป็นสถานะง่ายๆ ใส่เข้าไปนะครับ อ่ะ อย่างเช่น wet ละกัน อ่ะ ลองเป็นอันนี้ปุ๊บใส่เข้าไปนะครับปุ๊บ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วนะครับ ขึ้นมานิดเดียวก็ถือว่าไม่คุ้มเท่าไหร่นะครับ เอาสัก เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์ เมื่อกี้ก็ได้แล้วนะครับ จากนั้นครับเรากด cook ไปเลย นี่นะครับ เพื่อนๆจะสังเกตว่าระยะเวลานะครับจะอยู่ประมาณ ห้า นาทีนะครับ น่าจะเร็วไปกว่านี้ไม่ได้แล้ว ในระหว่างนี้นะครับ ห้า นาทีเดี๋ยวผมจะไล่เปิดแพ็คไปแล้วกันนะ เพราะว่าแพ็คผมเนี่ยมันเหลืออยู่นะครับ ไอ้คิซึเนะ chest ผมเก็บไว้ ห้าสิบ กล่องยังไม่ได้เปิดเลยนะครับ พอดีว่าผมเนี่ยไม่ได้ทำ patch ล่าสุดนะครับ อ่ะ ได้โคดามะมาอีกแล้วนะครับ เอาเป็นว่าเอ่อเจอกันก็แวะมาขอก็แวะมาเอาได้นะครับ โคดามะมันเกินมาแล้วนะครับ ผมไม่อยากขายทิ้งนะ โอเค ที่เหลือเนี่ยก็จะได้ดีเซนนะครับ ดีเซนก็เอาไปปลูกได้เหมือนกันนะครับ มันก็เป็นพืชของ patch ที่แล้ว เอาไป combo กับโคดามะนะครับ ส่วนไอ้ที่ผมไม่อยากได้มากที่สุดเนี่ยก็คือไอ้แมวกวักนี่นะครับ ได้มาเป็นร้อยตัวแล้วมั้ง <laughs> ได้เยอะเกินไปเลยครับ อ่ะ ผมเปิดเปิดประมาณนี้แล้วกัน อ่ะ เดี๋ยวเราแมวกวักกับดีเซนล้วนๆนะครับ ไม่รู้ว่ากล่องนี้มันจะมี เฮ้ย Tranquil Bloom หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อย่างนั้นเหรอ ปลูกเลย <laughs> อุ้ยดีจังเลยอ่ะ Tranquil Bloom มีอยู่หนึ่งอัน เอาอันเดียวก็เอา ฝากหน่อยนะลูก โอเค ปลูกตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ จริงๆแล้วมันไม่ใช่คอนเทนต์ของเรา แต่ว่าไหนๆก็ได้แล้วก็ปลูกไปก่อนเลยแล้วกันนะ เอาแปะไปก่อนมีเยอะ <laughs> โอเคครับ เดี๋ยวเราไปเปิดต่อแล้วกันนะ โอ้งงเลยกำลังโม้กำลังบ่นอยู่เลยครับ ได้เลยกำลังจะบอกว่าเกลือเลยครับ กล่องพวกนี้เนี่ยมันเกลือมากๆ แต่ว่าสุดท้ายแล้วไม่เกลือซะงั้น เดี๋ยว chest ไปต่อเลยครับ คิซึเนะ chest เหลืออีก สี่สิบเอ็ด กล่อง เหมือนเดิมนะครับ ผมก็ได้ดีเซนได้พวกแมวกวักนะครับไหมได้อีกแล้วนะครับ โชคดีมากเลยเมื่อกี้ได้ Tranquil Bloom แต่ว่าถ้าได้สักอันอีกสักอันก็คงจะดีนะ เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะเร่งความเร็วนะครับไปเรื่อยๆนะ เพื่อนๆเชื่อไหมครับว่าผมเนี่ยเคยฟาร์มโคดามะแบบเปิดกล่องแบบนี้ประมาณร้อยกล่องนะครับ ไม่ได้โคดามะสักตัว แล้วได้ดีเซนกับแมวกวักอย่างเนี้ย คือผมได้จนเครียดอ่ะ ผมเลยรู้สึกว่า patch ที่แล้วเนี่ยผมเกลือจากการเปิดกล่องมากเลยนะครับ ดูสิผมต้องเอามาเปิด patch เนี่ย <laughs> คือเออมันมันรู้สึกแย่มากตอนนั้นน่ะ โอเคครับ หมดเป็นที่เรียบร้อยนะครับ เหลืออีก สามสิบ กว่าวินะ เดี๋ยวเราเปิดกล่องนี้รอเลยก็ได้นะครับ เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยเปิดแล้วกันนะ รอรอเปิดทีเดียวนะ เอาละครับ ตอนนี้ผมได้ อาหารมาเป็นที่เรียบร้อยนะครับ อาหารก็คืออันนี้ไม่ใช่อันนี้ อันนี้นะครับ เป็น frozen อะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ แน่นอนแหละ มันเป็นระดับ uncommon นะครับ เพราะฉะนั้นถ้าสมมติว่าเราเอาของที่เป็น uncommon มาให้พี่หมูเนี่ย ก็ต้องบอกเลยนะครับ ว่าเราก็จะได้ของประมาณเนี้ยนะครับ ประมาณเนี้ยไม่ไม่ได้เยอะอะไรมากนะครับ ก็จะอยู่ใน food crate reclaimer corn ซึ่งใครจะไปอยากได้ถูกไหมเพราะฉะนั้นนะครับ เอาไอเทมที่ติดสถานะ หรือว่าอาหารที่ติดสถานะเนี่ยมาให้พี่หนูนะครับ แล้วก็สุ่มเอาเองดีกว่านะครับ เดี๋ยวผมจะลองให้พี่หนูกินเลยแล้วกันนะครับ หลังจากที่กินปุ๊บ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 นี่ครับ เราก็จะสามารถเลือกได้เลยนะครับ และนี่ครับผมจะเลือก Cooking Cauldron ในรอบนี้นะครับ เพราะว่า Cooking Cauldron เนี่ยเป็นไอเทมชิ้นที่สามนะครับในเกมนี้ที่เราสามารถเอาไป combo กับตัวละครสัตว์เลี้ยงของเราได้นะครับ โอเค ถ้างั้นเดี๋ยวผมจะเอา Cooking Cauldron นะครับวางเอาไว้ในนี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวให้พี่กอริลล่าเนี่ยเดินมาทำอาหารในนี้นะครับ อ่าเดี๋ยวเปลี่ยนชุดสัตว์เลี้ยงก่อน นี่ครับ มันก็จะมาเดินอยู่ตรงนี้นะครับ จริงๆ คือไม่ได้มาทำอาหารใช่ไหมคือดูสิ มายืนมึนๆอยู่ตรงนี้นะครับ อ่ะนี่ไงมาทำอาหารแล้วนะครับ ท่าทางของเขาดูเหมือนมาทำอาหารหรือเปล่า คือมานั่งอยู่ตรงหม้อแล้วก็กวนอะไรอยู่ก็ไม่รู้ อ่ะเดี๋ยวผมจะเอาอาหารที่เหลือนี้นะครับ อันนี้นี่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 เอาไปให้พี่หนูละกันนะครับ อย่างที่บอกไปครับว่าไม่ว่ามันจะ rare หรือว่ามันจะไม่ rare ยังไงนะครับ มันไม่เกี่ยวกับพี่หนูนี้นะครับ เพราะฉะนั้นขอแค่เป็นอาหารนะครับที่ติดสถานะอะไรก็ได้นะครับ เอามาให้พี่หนูกิน มันก็เราก็จะมีโอกาสได้รับไอเทมชิ้นนั้นๆนะครับ แต่ว่าผมก็อยากจะแนะนำเพื่อนๆอย่างนี้ครับ ถ้าสมมุติว่ามันเป็นอาหารที่แบบว่าเนี่ยระดับ Legendary อะไรแบบนี้นะครับ ลองแวะมาดูที่พี่หมูก่อนนะครับว่าจริง ๆ แล้วมันอาจจะคุ้มกว่าหรือเปล่า ถ้าสมมุติว่าเราเอาของเนี่ยมาแลกกับพี่หนูแทนนะครับ ถ้าสมมุติว่าเป็นไอเทม Prismatic นะครับหรือว่า Legendary อะไรแบบนี้เนี่ยเราอาจจะได้ไอเทมอะไรดีๆ แบบนี้ก็ได้นะครับ เพราะฉะนั้นก็ลองดูนะครับชั่งน้ำหนักเอาเองว่าเอ้ยอยากได้หรือเปล่านะครับหรือว่าอยากสุ่มของจากพี่หนูก็ได้นะครับอ่ะสมมติรอบนี้ผมอยากได้เป็นอย่างตอนที่ผมได้ Mutation Spray Burn มานะครับ ซึ่งโอ้มัน มันกากมาก <laughs> นี่ดูสิ ผมได้ของระดับต่ำเกือบสุดด้วยซ้ำนะครับ โอเค ก็ให้เพื่อนๆรู้เอาไว้แล้วกันนะครับ ว่ามันก็มีทั้งได้แล้วก็ไม่ได้นะครับ แต่ว่าสิ่งที่ผมแนะนำสำหรับคลิปนี้นะครับ ก็น่าจะเป็นในเรื่องของการทำสถานะให้กับพืชผลไม้ของเรานะครับ แล้วก็เอามาทำโดยเราจะต้องคำนึงถึงอย่างเดียวเลยนะครับ ก็คือระยะเวลานะครับ เพราะว่าเราต้องการอาหารที่มันเร็วที่สุดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราทำได้ในทุกๆ ห้า นาทีนะครับ ก็จะแปลว่าเราจะสามารถสุ่มไอเทมตรงนี้ได้ทุกๆ ห้า นาทีนะครับ แล้วเราจะสามารถฟาร์มไอเทมเหล่านี้ได้ภายใน ห้า นาทีเนี่ยจะได้ หนึ่ง ชิ้นนั่นเองนะครับ และนี่ก็คือวิธีการฟาร์มไอเทมใน patch นี้นะครับ ก็หวังว่าเพื่อนๆเนี่ยจะใช้เทคนิคนี้นะครับในการเข้าไปฟาร์มไอเทมต่างๆนะครับ หลักๆ แล้วเพื่อนๆน่าจะอยากได้ Gourmet Egg ใช่ไหมครับ เอาไปสุ่มไข่นะครับ อันนี้เอาไปสุ่มแพ็คนะครับ แล้วก็ตรงนี้นะครับเป็นกล่องใหม่เนาะ ยังไงก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้ไอเทมที่ถูกใจกันละกันนะครับ แล้วก็หวังว่าเพื่อนๆจะได้สัตว์เลี้ยงตัวนี้ด้วยนะครับ แล้วก็นี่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  นี่ครับทั้งนั้นเลยนะครับก็หวังว่าจะได้กันละกันนะถ้างั้นสำหรับคลิปนี้นะครับเทคนิคดีๆแบบนี้ก็คงจะต้องลาไปเพียงเท่านี้นะครับเจอกันใหม่วิดีโอหน้านะครับอย่าลืมกดติดตามเอาไว้ด้วยนะจะได้ไม่พลาดคลิปดีๆแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายนะครับ